การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติงานตามมาตรฐาน ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา นายวัชรินทร์ บุญพินิจ วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ผู้อำนวยการโรงเรียนนาผือบอนราษฎร์นุกูล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครพนม เขตหนึ่ง โรงเรียนนาผือบอนราษฎร์นุกูล ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สาม ตำบลคำพี อำเภอนาแก จังหวัดนครพนม เปิดทำการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จำนวนนักเรียนทั้งหมด แปดสิบสี่ คน จำนวนบุคลากรรวมทั้งสิ้น สิบ คน ได้แก่ ผู้บริหาร หนึ่ง คน ข้าราชการครู หก คน และบุคลากร สาม คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียนนาผือบอนราษฎร์นุกูล นักเรียนทุกคนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีความรู้คู่คุณธรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ครูและบุคลากรมีมาตรฐานวิชาชีพ ชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ด้านที่ หนึ่ง ด้านการบริหารสถานศึกษา และความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการแต่งตั้งคณะกรรมการพัฒนาหลักสูตรและวิชาการ ดำเนินการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรให้สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นิเทศและติดตามการจัดการเรียนการสอนของครูอยู่เสมอ มีการจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning มีการจัดทำรายวิชาและหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด ให้ผู้เรียนมีสมรรถนะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร ผู้เรียนนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างมีความสุข ด้านที่ สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ปฏิบัติหน้าที่ตามอำนาจหน้าที่ของผู้บริหารสถานศึกษา บริหารงานทั้ง สี่ ฝ่ายของสถานศึกษาเป็นไปตามระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และเป็นไปตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี อีกทั้งยังให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้พัฒนาและศึกษาตามที่สนใจตามวิชาชีพของตนเอง ให้มีความรู้ความสามารถทางวิชาชีพในการใช้เทคโนโลยีในยุคดิจิทัล ด้านที่ สาม ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม สถานศึกษามีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่มีการกำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และตัวชี้วัดความสำเร็จ ระหว่างทางและปลายทางร่วมกันอย่างชัดเจนครอบคลุมทุกด้าน การทำงานบรรลุเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงาน ส่งผลให้นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์การเรียนสูงขึ้น ด้านที่ สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย สร้างและพัฒนาความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับนักเรียนครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้เกี่ยวข้อง ชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ สรรสร้างคุณธรรมและจริยธรรม ให้แก่ผู้เรียน ด้านที่ ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่องเพื่อให้มีความรู้ความสามารถ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และความรู้ในการบริหารงานให้สูงขึ้น ความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายการพัฒนาครูในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กระบวนการชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพครู พี แอล ซี เพื่อยกระดับผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต วิธีการทำให้บรรลุผล วิเคราะห์สภาพปัจจุบันของนักเรียนที่มีปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ แล้วดำเนินการคัดกรองและแบ่งกลุ่มนักเรียน วางแผนและกำหนดกิจกรรมรายกลุ่มที่ต้องการคัดกรอง เป็น สาม กิจกรรม ดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง แบ่งกลุ่มนักเรียนที่คัดกรองออกเป็น สาม กลุ่ม คือกลุ่มที่อ่านไม่ได้ กลุ่มที่อ่านได้คล่อง และกลุ่มปานกลาง สอนทักษะการอ่านโดยใช้สื่อนวัตกรรมแบบฝึก กระบวนการ เทคนิคที่หลากหลาย กิจกรรมที่ สอง ครูประจำชั้น ฝึกทักษะการอ่านเขียน ในชั่วโมงภาษาไทยเพิ่มกับเด็กเป็นรายบุคคล กิจกรรมที่ สาม ส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่าน โดยมีการจัดมุมรักการอ่านในห้องเรียน กิจกรรมอ่านก่อนเข้าแถวเคารพธงชาติ กิจกรรมภาษาไทยวันละคำ และกิจกรรมบันทึกรักการอ่าน ประเมินผลการอ่านการเขียนของนักเรียน เพื่อดูพัฒนาการ การอ่านและการเขียนของนักเรียน โดยจัดให้มีการทดสอบการอ่าน การเขียนเดือนละหนึ่งครั้ง นำผลการอ่าน การเขียนของนักเรียนมารวบรวมและสรุปผล เพื่อพัฒนาและแก้ไขปรับปรุงต่อไป นำผลการประเมินมาปรับปรุงแก้ไข โดยตรวจสอบกิจกรรมที่ควรปรับปรุง และพัฒนาให้ดียิ่งขึ้น ได้แก่ ปรับวิธีการที่ให้พ่อแม่ช่วยเหลือการเรียนของลูก และจัดให้มีกิจกรรมที่ช่วยน้องในปีต่อไป ผลลัพธ์การพัฒนาที่คาดหวัง เชิงปริมาณ ร้อยละ เก้าสิบห้า ของนักเรียนมีคะแนนการสอบในวิชาที่เกี่ยวข้องกับการอ่านและการเขียนเพิ่มขึ้น และร้อยละ เก้าสิบห้า จำนวนนักเรียนที่สามารถอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐานเพิ่มขึ้น เชิงคุณภาพ นักเรียนสามารถวิเคราะห์และวิพากษ์ข้อมูลจากการอ่านได้อย่างลึกซึ้งและมีเหตุผล และนักเรียนสามารถแสดงออกทางความคิดผ่านการเขียนอย่างสร้างสรรค์และมีเหตุผล สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ขอบคุณค่ะ